สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาชวนเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ สำหรับเมนูวันนี้เป็นไข่เจียวทรงเครื่อง เครื่องปรุงพร้อมแล้วมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็จะมีพริกแดงหั่น บรอกโคลีลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ห้าฟอง น้ำปลา หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไข่ทั้งหมดมีห้าฟอง ตอกลงไปเลยค่ะ ตอกไข่เรียบร้อยแล้วใส่น้ำปลาลงไปค่ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม ตีไข่ให้เข้ากันกับน้ำปลา ใส่พริกแดงซอยลงไป หอมแดงซอยใส่ลงไป บรอกโคลีที่เราลวกหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ แล้วใส่ไข่ลงไป ไข่ก็จะฟูแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศตามลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามก็จัดมะเขือเทศให้อยู่ทั่วไข่เลยค่ะ แล้วก็หรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ ลองใช้ตะหลิวแซะๆดูข้างล่างนะคะ เริ่มกรอบแล้วค่ะ เราก็ใช้ตะหลิวนะคะ แซะๆแบบนี้ เพื่อที่จะให้ไข่ลงไปข้างล่างสุกทั่วค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟหรี่มากๆเลยนะคะ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราพลิกกันเลย นี่ค่ะทุกคนข้างล่างก็กรอบนะคะ ส่วนด้านบนพลิกไข่แล้วรอแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาตักใส่จานได้เลยค่ะ สำหรับเมนูไข่เจียวทรงเครื่องวันนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ